สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของโปเกมอนนะครับธาตุไฟฟ้าแล้วกันเป็นธาตุไฟฟ้าตัวธรรมดานะตัวไหนน่าเล่นบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ10ตัวแล้วกันไม่ได้จัดอันดับนะครับผมก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็สามารถนะครับ แนะนำบอกกันได้นะครับผมก็โอเคก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำ คลิปไปต่อไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครตามเกมนี้อยู่ครับสามารถดูคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะฮะผม Poke Saga นะครับอยู่ที่นะครับใต้คลิป หน้าช่องนั่นเองนะครับผม ในส่วนของโปเกมอนไฟฟ้านะครับ ก็มีหลากหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ ก็นะฮะมาเริ่มนะฮะกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับที่แนะนำนะตัวที่1นะอันนี้ไม่ได้จัดอันดับนะครับผมนี่เลยนะครับไลชูออโรล่านะครับถามว่าไลชูออโรล่าได้มาจากไหนนะครับก็คือคุณก็เล่นปิกาจูแล้วกันแล้วก็มันตอนมันเปลี่ยนร่างมันจะให้เลือกระหว่าง ไรชูนะครับกับไลชูออโรล่าตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนร่างเป็นไลชูออโรล่าตัวนี้นะเพราะว่าไลชูตัวนี้ค่อนข้างดีแล้วเก่งมากๆนะครับผมตีแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ passive skill ด้วยนะครับ เป็น Surf นะครับ Surfer นะครับท่านนี้ก็ เมื่อตัว เมื่ออยู่ในเขตต่อสู้นะครับไลชูออร่าเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยโปเกมอนทุกตัวนะครับที่ปล่อย skill ธาตุไฟฟ้าเนี่ยนะครับในส่วนของไลชูออร่าตัวนี้จะมี speed เพิ่มขึ้น 10% นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนท่าโจมตีอื่นๆนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับอย่างเนี่ย Psychic ท่านี้ก็จะเป็นท่าโจมตีพลังจิตนะ damage แรงที่60เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าศัตรูนะครับติดสถานะควบคุมอยู่อะไรก็ตามนะความเสียหายจะแรงขึ้นอีก 50% นะครับ แล้วก็จะเป็นท่านี้ครับเป็น Fake Out จะเป็นโจมตีในส่วนของธาตุปกตินะครับผมท่านี้จะทำให้นะฮะเป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยติด stun ด้วยนะครับ damage แรง70ด้วยนะฮะต่อมาเป็น Electric Ball นะครับก็โจมตีความแรง75นะส่วนท่าไม้ตายครับเป็น Volt Tackle นะครับท่านี้ครับความแรงที่200นะครับแต่ว่าพอเราโจมตีกลับไปเนี่ยมันจะสะท้อนนะครับ ให้เราเลือดลดนะครับ 25% นะ ก็ถือว่าแรงมากๆสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคไปดูตัวที่2กันนะครับก็สำหรับตัวที่2นะครับผมให้เป็นตัวนี้นะครับนี่ ตัวที่2เป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นเดลิวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้านะครับอันนี้เปลี่ยนร่างเป็นร่างเมกาได้ด้วยนะครับเป็นไฟฟ้ามังกรเนาะเดี๋ยวผมพูดถึงร่างเมกาแล้วกันนะ ก็ถ้าโจมตีนะครับก็จะมีในส่วนของนี่เลย Dragon Wave นะฮะ เป็นโจมตีธาตุมังกร75นะครับแล้วก็ Focus Blast 70ธาตุต่อสู้นะแล้วก็ Thunder Punch ธาตุไฟฟ้านะครับ70นะฮะ แล้วก็นะครับ Ultimate นะครับเป็น Thunder นะธาตุไฟฟ้า130นั่นเองนะครับผม แรงมากๆเลยสำหรับตัวเดนริวร่างเมกานะครับผม ต่อมานะผมโปเกมอนตัวที่3นะฮะ นี่ครับตัวนี้เลยนะครับเจ้าไฟฟ้าตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่นะครับหาได้ง่ายด้วยนะฮะ ก็อยู่ในกาชาเจอบ่อยมากๆนะครับ สุ่มทีก็หลุดมาทีนึงนะฮะ นี่ครับก็จะมีท่าโจมตีนะครับเป็นในส่วนของ Hidden Power นะครับ Hidden Power เนี่ยอ่ะคราวนี้ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนดีกว่าไอตัวนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นร่าง Mega ได้ด้วย ผมจะบอกskill ของร่าง Mega แทนแล้วกันนะฮะผมก็จะเป็น Hidden Power เหมือนกันนะครับ แต่ว่า damage แรงถึง 75 นะครับ เป็นท่าโจมตีธาตุน้ำแข็งนะ แล้วก็ตัวไฟนี่ครับ Fire Fang นะครับโจมตีธาตุไฟฟ้า 75 นะ แล้วก็ Volt Switch นะฮะโจมตีธาตุไฟฟ้า 75 นะถ้าว่าไอ้ตัวนี้นะครับ ความสามารถพิเศษของมันนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะปล่อยนะครับ skill ได้หลายหลายหลายธาตุมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟฟ้าของมันเองเนาะ แล้วก็ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี แล้วประเด็นคือนะครับธาตุนะครับVolt Switch เนี่ยถ้า Volt Switch เนาะที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ครับ โจมตีเนี่ยความแรงเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ สังเกตได้เลยนะว่า 75 นะฮะ 75 75 75 หมดเลยนะครับ แล้วก็ ultimate เนี่ยเป็น Thunder เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 115 นะครับ อันนี้ครับ damage ของมันเนี่ยจะแรงขึ้นนะเมื่อเลือดของตัวเองมันต่ำนะครับผมแล้วก็สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่นะครับ แล้วก็ขุดดินได้ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวที่3นะต่อมานะฮะโปเกมอนตัวที่4นะครับ ก็คือตัวนี้ผมให้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ โปเกมอนตัวที่4ครับ นี่ครับเจ้าหมาไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับจะมีความสามารถพิเศษนะครับ อย่างหนึ่งก็คือมี Passive Skill นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีกายภาพกับตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่อถูกควบคุมนะครับ จะทำการสะสมนะครับ Electricity นะครับ 1 ชั้นนะครับนะ แต่ละชั้นเนี่ยจะเพิ่ม speed ให้ 10%นะครับของมันเองนะครับ มีผล 5 turn สะสมไป 3 ครั้งนะครับผมค่อนข้างดีนะ ก็สูงสุดคือ 30%นะครับผม ถ้าโจมตีท่าแรกเป็นท่าชาร์จนะครับ ท่านี้ก็ทำการสะสมนะครับ Electricity 2 ชั้นนะครับ ผลของ Electricity ก็คือการเพิ่ม speed 10%นะครับนะให้กับตัวมันเองนะครับ ก็คือเป็นท่า buff นั่นเองนะครับ buff เพิ่ม speed เนาะ ท่าโจมตีนะครับ ก็จะมีท่านี้ครับSnow นะครับ ท่าสร้างความเสียหายท่าความมืดนะ ท่านี้นะครับ โจมตีแล้วนะครับจะทำให้ตูตูนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยนะครับ ติดสถานะวุ่นวายนะ ความแรงที่ 80 นะครับ แรงมากๆเลยท่านี้นะครับ แล้วก็ท่าโจมตีท่าหนึ่งเป็นIce Fang นะครับ ก็เป็น เขี้ยวน้ำแข็งนะ โจมตีอยู่ที่ 80 นะครับ ส่วน ultimate นะครับ ก็จะเป็น Wild Charge นะครับ ก็สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับผม แล้วก็นะครับท่านี้ครับเมื่อนะครับ เขาเรียกว่านะ เมื่อเป้าหมายนะครับ ติดสภาวะ electricity อะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ damage มันแรงขึ้น 20%นะครับผม ความแรงอยู่ที่ 150 นะ นี้ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเองติด electricity จะแรงขึ้นนะครับ 150 นะครับ ความแรง 150 แล้วก็ damage แรงขึ้น 20%นะอันนี้ก็เป็นตัวที่ 4 นะครับที่ผมแนะนำนะครับ ต่อมานะเป็นโปเกมอนตัวที่ 5 นะครับผม ก็คือตัวนี้ครับเป็นตัว Thunder นะก็เป็น อีกร่างหนึ่งนะครับของตัว EV นะครับผมก็จะมีหลายร่างเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะพูดถึง Thunder ร่างไฟฟ้านะครับก็ Thunder ตัวนี้ครับก็จะมีท่าโจมตีนะครับก็มี Shadow Ball นะครับโจมตีธาตุผีนะครับ65นะ แล้วก็มี Agility นะครับก็จะเพิ่มนะพลังโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับตัวเอง 20% 3 รอบนะ แล้วก็ท่า Volt Switch นะฮะสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ damage อยู่ที่ 60 นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ส่วน Ultimate เป็น Thunder Blow นะฮะ Thunder Blow ก็จะสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับผม แล้วก็นะครับ ทำให้เป้าหมายติดสถานะนะครับอัมพาต3 turn นั่นเองนะครับความแรงที่ 130 นะครับผมอ่ะผ่านไปแล้วทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมฮะ ก็ 5 ตัวนี้เป็น 5 ตัวที่หาค่อนข้างง่ายนะครับ ทุกคนน่าจะมีแหละนะครับผม อ่ะต่อมานะครับผมมาเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ ตัวที่ 6 เป็น Puzzle นะฮะโปเกมอนไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ Puzzle ตัวนี้นะครับ เมื่ออยู่ในเขตต่อสู้นะครับผมก็จะเพิ่ม speed 5%ตัวเองนะครับ โจมตีแล้วจะสะสมนะครับผลของ plus นะครับผม ใส่ศัตรูทั้งหมด 20%นะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะฮะ2 turn นะครับผม แล้วก็ถ้านะครับศัตรูนะครับเจอผลของนะครับไมนันนะครับ จะสร้างความเสียหายอีกครั้งด้วย damage แรง 50%นะครับ คือง่ายๆเลยถ้าเอา Puzzle กับไมนันยืนคู่กันเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับ damage มันจะแรงขึ้นนะ แล้วก็ท่า Charm นะครับจะเป็นท่าโจมตีธาตุ Fairy นะครับ 75 นะ แล้วก็นี่ครับ Resto นะครับ อันนี้จะสร้างความเสียหายธาตุ normal นะครับผม โจมตีแล้วนะครับจะฟื้นฟูนะครับเลือด 25%นะครับผม ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ท่า Spark โจมตีธาตุไฟฟ้านะ แล้วก็ Ultimate นะครับเป็น Last Resort นะครับผม สร้างความเสียหายธาตุ normal นะครับผม นี่ครับ damage แรงที่ 100 นะ โอเค ถัดไปโปเกมอนตัวที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นไมนันนะครับ ก็เป็นโปเกมอนไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มีสถานะมันเป็นบวกกับลบไงนะฮะ มันอยู่คู่กัน มันจะสร้าง damage คู่กันค่อนข้างดีนะครับ ท่าโจมตีที่แตกต่างกันไปของไมนันเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีท่าความมืดนะ damage อยู่ที่ 75 นะ แล้วก็จะมีนะครับสวิตนะครับเชโร่นะครับ ก็โจมตีท่าความมืดนะฮะ ความมืดหมดเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ Electric Ball นะครับ เป็นไฟฟ้านะ แล้วก็ Ultimate เป็นTrump Card นะครับ damage อยู่ที่ 100 นะฮะ ยืนคู่กันนะครับ เก่งมากตัวนี้นะครับผม อ่ะ ผ่านมากี่ตัวแล้วนะครับ 7 แล้วใช่ไหม ตัวที่ 8 แล้วกันผมให้เป็นอีมอนกะนะครับ ตัวที่ 8 ก็เป็นเจ้าอีมอนกะตัวน้อยนะครับ ก็จะมี passive นะครับ ก็จะมี Mortar Dice นะครับผมก็นะครับเมื่อโปเกมอนนะครับตัวหนึ่งปล่อย skill ไฟฟ้านะครับอีมอนกะจะได้รับความโกรธ 15%นะครับผม ถ้าโจมตีท่าแรกเป็น นี่ครับเป็น Tailwind นะครับ จะเป็นพัสแค่แบบว่าเป็น buff เนาะ ก็เพิ่ม speed 15%นะครับให้โปเกมอนฝ่ายบินเราทั้งหมด1 turn นะครับผม แล้วก็ท่าโจมตีเป็นท่า Shock Wave โจมตีธาตุไฟฟ้านะครับ damage 70นะครับแล้วก็จะมี นี่ครับ Acrobatic นะครับโจมตีธาตุ normal 70 แล้วก็ ultimate เป็น Dragon Rush นะครับผมนี่ ไปไปมานะครับตัวมันเองเป็นธาตุไฟฟ้าใช่ไหมธาตุบินแต่ว่ามี ultimate เป็นธาตุมังกรนะครับโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ damage 70นะครับผมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคเหลืออีก2ตัวนะครับ ก็สำหรับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งครับที่ผมแนะนำมาตลอดนะก็คือตัวนี้เลยนะครับเอเลคิบูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เริ่มต้นเลยนะครับของเกมนี้นะครับที่เราต้องใช้กันก่อนนะครับก็จะมีไฟนะครับถ้าจะมีท่าโจมตีธาตุไฟนะ Fire Punch นะครับ60แล้วก็เป็น Ice Punch 30นะฮะแล้วก็มี Thunder Punch 50 Ultimate จะเป็น Thunder 30นะตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับมีทุกธาตุให้โจมตีนะช่วงแรกเนี่ยจะให้ประโยชน์นะครับแก่ตัวละครแก่ทีมเราค่อนข้างมากนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับผมตัวถัดไปนะครับ ก็ตัวสุดท้ายนะฮะผมนะครับให้เป็น ตัวนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ยมันจะมีตัวอีก2ตัวนะครับตัวนี้นี่ อาโรล่าโกเลมตัวนี้นะครับค่อนข้างดีนะครับอาโรล่าโกเลมเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่านะครับยกเว้นธาตุไฟฟ้านะครับธาตุหินนะครับธาตุต่อสู้ทุก turn จะได้รับความเสียหายนะครับ ไร้ธาตุตามนะครับATK ตัวเอง 60% นะครับผม แล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยนะครับเป็น explosion นะครับจะเป็นท่าสร้างความเสียหายธาตุแบบปกตินะเมื่อใช้แล้วตัวเองจะเสียหาย HP ทั้งหมดนะครับเป็น ขอบเขตหมู่ damage อยู่ที่125นะอันนี้เป็นท่านะครับ เขาเรียกว่านะ พีชีพนะครับผมเป็นระเบิดตัวเองนะ แล้วก็โจมตีธาตุไฟฟ้านะครับ damage หมู่นะ40นะฮะแล้วก็จะเป็นท่า Rock Throw นะครับเป็นท่าขว้างหินนะ damage หมู่อยู่ที่40สังเกตได้เลยนะครับมันจะโจมตีหมู่หมดเลยนะครับผม แต่ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษคือโจมตีเป็นหมู่หมดนะครับแล้วก็นะครับ ultimate เป็น Stone Edge นะครับสร้างความเสียหายธาตุหินนะครับจะเพิ่มความเสียหายอีก 50% ให้กับศัตรูที่ควบคุมติด debuff อยู่นะครับก็ขอบเขตหมู่เหมือนกันนะครับ75นะอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้ความสามารถพิเศษมันก็คือปกติเนี่ยถ้ามันเป็นโกเลมนะครับร่างปกติคือธาตุหินอย่างเดียวใช่ไหมพอมันเป็นอโลล่าเนี่ยมันจะกลายเป็นธาตุไฟฟ้าใช่ไหมพอเป็นธาตุไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยสังเกตเลย damage ของมันเองเนี่ยหมู่ไปเลยหมู่เลยนะฮะก็ค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมมากๆนะอ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ10โปเกมอนนะครับไม่ได้จัดอันดับนะครับเป็น10โปเกมอนที่น่าเล่นนะครับเป็นร่างเป็นโปเกมอนธรรมดาเลยนะครับหาจับได้ง่ายนะครับสุ่มกาชาได้ง่ายนะครับไม่ต้องเติมไม่ต้องซื้อนะครับหาได้ง่ายเลยก็สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยากจะลองใช้ดูนะครับทีมไฟฟ้านะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วกริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.